Easy go.
กูทำเพื่อ
กูว่าแล้วไงมันจะหัวร้อนใส่รถกูว่าแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยเกมดีตีลังกาเลยพี่
กด F กด F7 เหมือนเดิม
โอ้ ไอ้เวนเอ้ย ซ่อม7 รอบแล้ว ขับ3 นาทีเลย <laughs> ไปดู
กระสุนเขียวมินิอยู่ตรงนี้นะ มีคูณ4กระสุนเขียวประมาณ 3,000 นัดอยู่เนี่ย เอ้าจะใช้ SKS มาเปลี่ยนปืนนี่เฉยเลย
ไม่รู้ว่ามันจะกลายเมื่อ
ไอ้ฟิล์มเวลเท่าไหร่แล้วเวลละ
200
เธอเจอทางที่ผิด
ค่าชื่อเสียงหลายบ่ขัดค่าชื่อเสียงหน่อยก็ต้องทำใจมีบอทอะ
สองสอง
ไม่น่าบอด
ถ้าชื่อเสียงมันขึ้นมันเห็นมีสองอ่ะ
ทางที่เจ็บปวดเหลือเกิน แต่ยืนมองเธอเดินจาก
ต้อง 3ด้วยหนูบอทจังสิบ่ค่อยมี
เขา
อืม
ของผมแม่งฮาเลยพี่
อ่า
ไม่เจอบอทเลย
เออ
บางทีก็อยากลิงบอทมั่งนะ
ถ้าชื่อเสียงเยอะมันจะแทบไม่มีบอทเลยแหละเพราะว่ามันแบ่งโซนกันในค่าชื่อเสียงด้วย ใครไม่ค่อยมีระเบียบวินัยในการเล่นมันก็จะ อันนี้แม็ก40ด้วยแม็ก40เทพด้วยวางอยู่นี่ด้วย
ไอเราก็ไม่ใช่จะเก่งแต่มันไม่เอาบอทไม้เลย
มันอยู่ที่ค่าชื่อเสียงมากกว่า
พี่แล้วตัวลูกผมพี่มันแดงอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าเพราะมันเป็นของสินค้ามันอยู่นะอยู่แล้วมันแดงมันทำอะไรไม่ได้
มันซ่อมไม่ได้
ของเสียหาย 2%
มันซ่อมไม่ได้
อืม
โอ้โหรถแม่งแรงจัดพี่ แผนที่เอ็ม
อืม
ตรงไหนพี่เติ้ลมาร์คสิ
บอทมันบอทอันนี้บอทใช่ใช่
อ๋อบอดอีกแล้วเหรอ
F1
ตัวไหนยิงไว้นั่นน่ะมองไม่เห็นตัวเนี้ย
2 F3 F4 4
ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรง mark เหลืองนะวิ่งวิ่งเข้าบ้านไม่รู้ว่าคนหรือบอท
1 1แผนที่เรากดกลับแผนที่
อันนี้น่าจะคนแล้วแหละเฮียไม่ใช่บอทแล้วแหละ
มาร์คหนึ่งอะนะ
อืมยิงแม่นชิบหายเลย
กลับแผนที่
ไม่ซ้ายๆหน่อยเสียงซ้ายๆหน่อย
ฮะโอเค
เนี่ยเสียงสไนเม็ดเห็นไหม
อืมอืม
เอ้ยดาคุณนอ น็อป พี่ยังมองหาไม่เจอเลย
เอ้าไอ้เหี้ยมันโดนอะไร
มันตายได้เหรอ
น่า
นี่ไงน้องยิงไปแล้วนี่ไง
อ๋อ
น้องยิงลงไปแล้วตายแล้วน็อกแล้วก็ซ้ำด้วย ตี GT TG เนี่ย
เฮ้ยบ้านนี้มีปั๊ม
มาไหน
อ้าวเห็นคนแวบๆไปไหนวะ
พี่ดูอยู่
อยู่ น่าจะบอท
แต่ว่าตี TC เพิ่งตายไปแค่2ตัวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว วงสองตัว
มันต้องเหลืออีก2ดิ TG TG
หมดเลย อันนี้น่าบอทละ
มีอีก
มีอ่ะ
ยังมีอีกเหรอ
มีในบ้านเลยมั้ง เดาแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้ซ้ำนะตี TG หลังรถซ้ำ
อันนี้บอท
นี่ซ้ำ
อันนี้บอทใช่ เปิดพี่ต้องปิดไลฟ์สดดูไลฟ์สดมันก่อนไอ้เหี้ย
ปิดเลยพี่ปิดเลยปิดเลย
กระตุกมาก <laughs> บรรลัยงานการช่างเลย
ผมไลฟ์ได้สบายเลย แต่เล่น PUBG แม่งโคตรแหลกเลยพี่ไม่รู้เป็นที่อะไร งงเลย
ตกใจนึกว่าใคร
แล้วเกมไหนมันกินสเปคมากกว่าพี่
เกม Euro Truck นี่เกมสเปคมากกว่า Euro Truck ต้นไม้เมืองตึก สีเขียวมันเยอะ
ฮัลโหลครับ
ผมงงเลยแต่ PUBG มัน
ครับ
หรือเฮียมันถอดเสื้อผ้าไปด้วยวะ
ไม่สะดวกครับ
มันถอดทีมไปเตีย
<laughs>
กูว่าแล้วคอลเซ็นเตอร์โทรมาอีกแล้วถ้าว่าไม่สะดวกนี่
TikTok อีกแล้วอะ
ใครระเบิดอ่ะ
เอาไหนวะ เอาบ้านนี้ บ้านนี้ไหมเนี่ย โดดลงมาละ โอ้โหแม็ก มันแม็ก10อะไม่
อ๋อ TG น้องบอกว่า TG มันหมดแล้วมันเลยฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ก็ตีนั่นแหละ
ตีมาเขียว
มามึงเอา
โอ้โหไม่งยิงไม่สนุกเลย10 นัดเอง
ตอนนี้หัดเล่นสไนเม็ดอยู่
แต่ในเม็ดก็เติงอ่ะพี่ผมชอบมากแต่ในเม็ด
อยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง
ผมไปฝึกวิชายิงแบบเท่ๆมาละ
นี่มันอยู่ตรง mark เหลืองเนี่ย
อ้าว
สวยสวย
น็อกหนึ่ง
อยู่ข้างกำแพงตัวหนึ่ง
ตรงนี้น็อกนะ mark ส้มน็อก
อืม เอ้ยมีตัวขาวตรงนี้ปิงปิงปิงเขียวปิงเขียว
เฮ้ยไม่น็อก ไม่ทราบ เฮ้ย
ปิงเขียวปิงเขียวตัวอะไรวะ คนหรือบอทวะเนี่ย
บอท
บอทอีกแก
ว้าวแล้วเราก็เซียนซะด้วยสิ
ไปชุบ มัวหนัว เฮ้ย
เอ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ
น็อกหนึ่ง
เอ้ย
ไอตัว
ไอตัวบ้านส้มอ่ะน่ะ
อืม
เออผมยิงไม่โดนเมื่อกี้
ตรงนี้น็อกนะ mark ส้มน็อก
โอเคโอเคโอเค
เหลือเอ้ยบ้านหลังนั้น
โอน
นี่
เจ็บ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 
เจ็บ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 บ้านมักเหลืองเจ็บ อยู่หลังบ้านมักเหลือง
เฮ้ยไม่น็อกอ่ะ บ้านมากเหลืองหรือบ้านมากเหลืองน้องหรือบ้านมากเหลือง
ดูอยู่ดูอยู่ หลังบ้านนี้หลังบ้านนี้มั้ยเสียงอะ หลัง mark ส้ม
เฮ้ยไม่น็อกอีกอ่ะ โอ้ยเหี้ยสเนคาไป3
อันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่
เม็ดแล้วเนี่ย mark เหลืองเนี่ย
ไม่มันระยะวะ
เรียบร้อยมันน็อกแล้วมันน็อก
โอเคโอเค mark เหลืองน็อกใช่ปะ
mark ส้มน็อก
โอเค
หลังบ้าน
อยู่ไหนวะเอ้ยมีหลังบ้านตัวหนึ่ง
หลังบ้าน mark ส้มน็อกครับ
มันกำลังจะไปชุบเพื่อนมัน มันกำลังจะไปชุบอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke พี่ซ้ำให้แล้วตอนนั้นน่ะ
เอ้ยเอ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
มันคานเข้าไปข้างในแล้วว่ะ ตัวน็อก
หัวย้อยลงหน้าเลยกดโดน
อยู่ในบ้านนี้อยู่ในบ้านนี้ ในบ้านมีระเบิดไหม
ผมหมดแล้วระเบิดผมหมดแล้ว
หลังบ้านหลังบ้านแล้วออกมาหลังบ้าน ตรงหลังบ้าน mark เหลือง อยู่หลังบ้าน mark เหลือง
รออยู่รออยู่ สมกติดอีกอะ โอ้โหแม่งติดยิงติดขอบอีกกู
เฮ้ยไม่โดน
สวยหมดปะหมด
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ดูคนขับรถดีกว่า
<laughs>
สัตว์ไม่โดน
พัฒนาตังค์เยอะนี่
ผมทำงานอามรุ่งอามค่ำเลยครับวิ่งส่งของไม่ได้นอนเลย
<laughs>
เฮ้ยน้องว่าสุดเกินโหดเกิน
ผมนึกว่าใช้ CE อ่ะ
หลังเหรอพี่เติ้ลมีอีกปะ
ไม่ครับ
ไม่บอทพี่ยิงบอท
บ่อยบ่อย
ทำงานอามรุ่งอามค่ำเลยครับ
อย่านะอย่าโกหกผมนะผม report Steam ยับเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ได้นอนเนี่ยเพิ่งได้นอนเมื่อกี้เนี่ยผมวิ่งส่ง
เออ
น้ำส้ม
3 ล้านน่ะมันวิ่งไม่ได้หรอก3 ล้านน่ะ <laughs> แต่ว่า30,000อ่ะเชื่อ
ไปดีกว่า วงมาแล้ว
เอ๊ะขับฝีมือพัฒนานี่ใช้ได้แล้วเล่นออนไลน์ได้แล้ว
ถือว่าใช้ได้เลยใช่ไหม
พัฒนาแล้ว ใช้ได้ใช้ได้
ผมกลัวจน
ขับตามเพื่อนอ่ะมันไม่นั่นหรอก ของเวทรุ่นอะไรสแกนเนีย
แต่แค่เนี่ยครับ
อือหืออื้อหือ
เบรกมั้งไง ลงเขา เลี้ยวซ้ายคุณเวทเลี้ยวซ้ายเรียบร้อย
เยี่ยเรียบร้อย
ตรงไปอีกตรงไปอีกแล้วค่อยเลี้ยวเลี้ยวเลย
เยี่ยจะเบรกทำไมวะ
กดตัวเอสอะไม่ต้องกด spacebar นั่นน่ะพยายามดูพวงมาลัยตรงรอยดำๆอะ ทางซ้ายอะ ข้างเส้นขาวอะ จะไม่ชน ทำไมของผมไม่มีสติกเกอร์มันของคุณเบิร์ดอะ
ที่พวงมาลัยล่ะ
หมายที่จกอะ
อ๋อ
เข้าวงด้วยอ่ะ
ตีหน้าไงที่พี่ยิงอยู่เนี่ยตีหน้าเห็นไหมเนี่ย
พี่เต้นบอกให้ผมทำเมื่อคืน
มันเป็นมอดไง
มัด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 
อ๋อ
เอาพี่โดนสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พี่โดนสวัสดีครับพี่โดนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โดนอะซิ่งสุดแล้วในเนี้ย
โคตรซิงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> ตามไม่ทันอะ
เฮียบอท บอทบอท
พี่โด พี่โดนดูผมวิ่งกับ
โอ้ยกูตกใจแม่งลั่นเข้าหัวกู
ผมวิ่งทำงานไม่ได้นอนดูมีตังค์พี่ดูผมจะเปิดบริษัทแล้ว
อะไรอ่ะ
ของพี่โดนเขามีเป็น
วิ่งวิ่งวิ่งงานพี่
ของ ของพี่โดนเขามีเป็นพันล้านนะเขายังไม่พูดเลย
บอทหรือคนเนี่ย ยิงเอายิงเอาเนี่ย
เนี่ยผมว่าจะชวนพี่เติ้ลไปเปิดบริษัทละ
ไปเลยเปล่าเนี่ย
ผมเล่นออนไลน์มาผมขาดทุนไป ยับเลยอะเกือบ10 ล้านแล้วชนมั่วซั่วหมดอะ
แล้วมันรวมในนี้ไหมมัน
รวม
รวมตังค์นี้หมดเลยใช่ไหม
รวมหมดรวมหมด ไม่เป็นไรเสกใหม่ได้
ไอ้ที่มัน warp ไม่ได้เป็นเพราะอะไรวะ สถานะรถแดง
ออนไลน์พี่
ออฟไลน์อะ
ออฟไลน์ออฟไลน์พี่ต้องกด shift หรืออะไรสักอย่างอะ ผมเคยถามพี่เต้นแล้วตอนนั้น
โอ้น้องแม่งเล่นดีมากเลยสเต็ปน้องแม่ง
กดชิปอะไรสักอย่าง
เออ
ไอ้นั้นค้ำไอ
ชิปแล้ว
ฟิล์มค้ำน้องชิดฟิล์มค้ำน้องชิดแม่งโอ้โหวิ่งสุดจริงอ่ะยอมรับเลย
ชิปแล้ว F9 ใช่ป่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดอะ มันจะวาร์ปได้
เรียกว่าเอาไอดีไก่มาเล่นแน่นอนเลยดูทรงเนี่ยการเล่นแม่งแบบเหมือนคนเล่นเก่งมากเลย
อืม
ใช่ไหมแว่ชัวร์เนาะคนหนึ่งค้ำน้องแม่งชิดคนหนึ่งค้ำแม่งน้องชิดให้โอ้โหมัน
อืม
สุดอ่ะ
เหมือนคุณไม้นั่นแหละพี่มีอะไรดี
ไว้เปลี่ยนสตรีมเมอร์ ไปเล่นกับเขา
โอ้โหโอ้โหไม่เอาไม่เอา
มันขึ้นไม่ไหวมันยกล้อเสร็จปุ๊บแม่งเหาะเลยอ่ะ
เอ้ยโอ้โหหลังบอดอีกแล้วโอ้โห
เอาไปปั่นสตรีมเมอร์ได้ตัวไก่มันนกดีอะ
ตายยัง
ไปไปไป
<laughs> ด้วยฟิล์มเลย
เบรก
เยี่ยไปจ้างโอโต
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ฟิล์ม มึงยันหน่อยนะไอ้เดี๋ยวมันก็เหาะ
เบรกมั่งเบรกมั่งความไวเยอะเกิน ค่อยๆนะไม่ต้องกดทีเดียวเดียว
เหลืออีกแค่ สองตัว ไอ้สองตัวที่ขี่รถยิงบอทนั่นแหละไอ้สองตัวนั่นแหละ เหลือสองตัวละ ก็มียาน้ำแล้วจิหมดเลยเนี่ยยาน้ำ
อืมวงไปต่อว่ะ
ปะ มันไม่มียาน้ำให้เราปะ
ไปหมด
มีก็ไม่เอา
เหลือกี่กิโลอ่ะ14 กิโลจะถึงอ่ะนี่
ไม่ง้อ
4 กิโลจะถึงแล้ว เดี๋ยวพอถึงปุ๊บก็จอดรถตั้งไว้
แหมขยันเปลี่ยนรถจริง
ออได้เก็บเจ้าบง
รถแรงมันจะแซงได้ยังไง
เก็บประสบการณ์
ไม่มีไม้ไผ่มันก็มีไม้จิ้มฟัน ฮึบตีลังกาเป็นไงน้องสเต็ปเป็นไง
ๆอืม
ไม่มีคว่ำแต่กูจะอ้วกตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> มันขี่รถเข้ามาแล้วมันที่มันยิงบอทสองตัวนั่นน่ะ
เบียดเกินมันเว้ยเหยียบเส้นขาวอ่ะผมว่าไงตรงเส้นขาวอ่ะ
ไปรัดไปเอาเร็ว
อืมไม่เอา
ดู
เอาจริงดิ
จากดูกระจกทางขวามันจะเบียดเมื่อกี้
ไปเอา
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
ขับ
รถชน
อ๋อกระจก
ออนไลน์
กระจกขวา
ถ้าขับออนไลน์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่วิ่งก่อนเดี๋ยว
ดูอะเวลาเลี้ยวซ้ายขวา
มีสไนมีสไนใหญ่อะเล่นปะ
ไม่ต้องรีบ
ไม่เอาอะ
ไม่เล่น
ซ้ายขวาเลยไม่ต้องรีบ
ไม่เอาอะไม่ชอบ
เล่นยากปะ
เห็นปะพยายามดูอะ
มันก็ไม่ยากก็ลองไปเอาดิ
เลี้ยงพยายามเลี้ยง
เม็ดเดียวแค่สองคนมันให้มาตั้ง10 เม็ดอะไปดิ
ไม่ต้องรีบเลี้ยวหรอกโค้งอะมันกระจก
เม็ดเดียวร่วงอะอยู่ในรถถังก็ร่วงอะบอกว่าเลย
มุมมองมันหลอก
มาดิมาดิ
เห็นว่าดูเส้นทางขวาอะมันยังเหยียบเส้นนั้นอยู่เลยไหมกระจกมันหลอก
บาเลต
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อยู่ที่ว่าจะยิงโดนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
บาเลตนั่นน่ะ
อืม
แรงมากเลยเนี่ย
โอ้ของดีเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมถ้าผม
รถถังอยู่ในรถถังก็น็อกอะบอกว่าเลยอะ
เดี๋ยวถ้าผมเก็บได้ไหนผมจะประเดิมกับพี่เติ้ลนัดแรกเลย
ซ้าย
รอผมพี่เต้นก่อนนะ
ใช่เคสได้ว่ามันแรงเปล่า
เอาบ้ามึงประเทศพี่ <laughs> พวกนี้
เลยแล้วคุณเบิร์ต
ขอลองสักนัดได้ปะพี่เติ้ล
เลี้ยวขวา เลยแล้วคุณเบิร์ต
จริงอ่ะ
เอาดิ
หักเลี้ยวหักศอกไปเลยจริงๆอ่ะดูคุณเบิร์ตต้อง
เอาดิเอา
หยอกหยอกไม่เอา
ดูแผนที่บ้างอ่ะ
บ้านนี้ปะมาร์คส้มปะ
เห็นปะ
น่าจะวะน้องที่น้องโดน
เลี้ยวโค้งนี้เลี้ยว
เมื่อกี้เสียงมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ช้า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 
ไม่
อ่าเลี้ยวไปเลย
ใช่เสียงมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ถอยถอย
เออ
นั่นน่ะยิงอยู่นั่นน่ะ
มันต้องถอยนะตามหลักอ่ะมันตรงนี้มันเลยไปแล้ว
ยอมตายวงหรือเปล่าวะ เพราะมันขี่รถมาสองตัวไงตอนที่มันยิงบอทน่ะอยู่ถนนน่ะ
โอ้โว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 ้
โอ้
มาร์คส้มมาร์คส้ม ตัวนึง
อือ โอ้โห
เลี้ยวซ้ายเลย
เข้าหัวนะฮะจังหวะนี้
ไปเลยไปเลยซ้ายซ้ายซ้ายดิ อ่า
ผ่านลงมาน้อง
ชุบได้ชุบได้ปะ
ได้สิไม่ได้ได้ไงกูมาถึงขนาดนี้กูไม่ปล่อยให้น้องกูตายหรอก
คุณเบิร์ดเล่นเกียร์ออโต้อะ
ครับ
เหี้ยไกลขนาดนั้น
เห็นดูรู้เลย
มาไม่ทันหรอก
ถ้าเข้ามันต้องเข้าตัวใด
มึงดูสเต็ปน้องดิน้องเคลียร์ขึ้นสายให้ปุ๊บเลยมึงดู
Enter
เออ
แม่งสุดว่ะจริง
กด Enter
ตอนเกียร์
นักแข่งดิ
Control
ไม่รู้ว่ะ
Control S
แม่งคืออ่านแผนออกทุกที่อ่ะ
Control S
เอาง่ายๆคือถ้ายินเสียงปืนปุ๊บอ่านแผนเลย ทันทีเลย
กด Control อะลองกด Control ดู
คอนโทรล
ใช่ ปึ๊บปึ๊บกดดิ
ไปร้านเราเข้าวงหนู
กด
ไป
กดยัง
ปล่อยมันไอ้เหี้ยตัวนอกวงนั่นน่ะ
ไปไปไป
อู้ทำไมได้เยอะจังอะภารกิจอะไรนะ
อืมได้เยอะ
หมด
เดี๋ยวตัวเดียว
ปรับเป็นมุมมองนู้นก็ได้แต่ว่านั่นอ่ะปล่อยไม่ยากหรอกง่ายๆตรงนี้
โอ้โห
เดี๋ยวตัวนั่นแหละไอ้ตัวนอกวงนั่นแหละเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว อ๋อเออ
เออโอเค
นี่ไงรถมันมาจอดนี่ไงนี่ไงรถไอ้ควันเนี่ยรถมันจอดนี่
ตรง ยืดตรงยืดตรงไปเลยยืดตรงไป
ไปไหนวะ
ให้มันตรงอ่ะเออให้มันตรงมันถอย
อยู่นี่แหละอยู่หน้าเรานี่แหละโซนหน้าเรานี่แหละ
เฮ้ยระเบิด
ถอยง่าย
ไอ้น้องระเบิด
ถอยซ้ายไปขวานะ
ตรงไปก่อนอ่ะตรงไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนู
สวัสดีครับ
หักเลยหักตัดกลับไป
ครับ
เดินหน้าใหม่เดินหน้าเดินหน้ายาวๆเลยเดินหน้าใหม่
เที่ยว นอนนอนอยู่นอนอยู่บ้าน
อ่า แล้วก็ไม่เบรกเลย
ไหน
ลงนิ้วลงนิ้ว
หักไปทางขวาก่อนพาห่างไปทางขวาก่อน
เมื่อกี้เขายิงอยู่นี่ไหมเมื่อกี้ไหม
พาห่างไปทางขวาแล้วก็ค่อยตัดกลับซ้าย
น่าจะอยู่บ้านหน้าเรานี่แหละถ้าใช่นะ
ไล่ขอบอะ
ไม่เข้าไม่เข้าเดินหน้าใหม่
น่าจะอยู่บ้านนี่แหละ
เดินหน้าเดินหน้า เดินไปทางขวาหน่อยเดินหน้าเดินหน้าไปทางขวา
ไอ้เหี้ย
พี่ว่ามันต้องอยู่บ้านนี้แหละแต่มันจะวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขวาขวา ทางขวาทางขวา
แต่ก็ต้องอ้อมมา
โอ้
อันนี้มันสายคุณเวิร์ด
บ้านนี้เหมือนเดิมเดี๋ยว มันต้องอ้อมมาบ้านนี้แหละมองที่มันจะอยู่ได้เพราะว่ามัน
ไล่ขอบแบบ
ถอยไหมถอยไหม คอยไปสักนิดนะแล้วเดินหน้าไปทางขวา
ว่า
เอาโอ้โห
โน่นเอ้า
ขวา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 
บอท แล้วไอ้ตัวนี้มันขี่รถมาตั้งแต่เมื่อไหร่มาจอดตรงเนี้ย
ตามพาหัวตามไปด้วย หักตามไปเออ